ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ เกือบจะไม่ได้ตื่นมาทำคลิปแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะนางฟ้าเปิดไพ่ตั้งแต่ สามทุ่มครึ่ง ถึงตีสองค่ะ เปิ้ลนะ มีความสุขมากเลยกับการได้คุยกับน้องๆ FC นะคะ ขอบคุณ FC จากนราธิวาส คุณหนุ่ย ขอบคุณ FC จากเชียงราย คุณนุ้ย ขอบคุณ FC จากภูเก็ต คุณเตย แล้วก็คุณน้องจากกรุงเทพนะคะ จริงๆน้องอยู่ไต้หวันหรือเกาหลีเนี่ยแหละ แต่ว่าบินมากรุงเทพนะคะ ก็ไม่ลืมพี่เปิ้ลเลย น่ารักทุกคนเลยค่ะ 4 ท่านครบเลย จบเลย พรุ่งนี้ว่าจะแบบว่างดรับคิวนะคะ เพราะว่ากล่องเสียงเนี่ยแสบไปหมดเลยค่ะ คุณผู้ฟังมันหัวเราะไง <laughs> คุยกับ FC แล้วขำอะนะ โอเค มา วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่จอดำกันแบบฟินๆ วันนี้จะอ่านแบบ 18 บวกท่ามกลางบรรยากาศ 18 องศานะคะ เรามาดูซิว่าพลังงานตอนนี้นะคะ ความในใจจากใครคนหนึ่งถึงคุณ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คือเรื่องอะไรนะคะ เรามาล้วงลึกกัน ล้วงเข้าไปลึกๆ วันนี้เปิ้ลขอใช้ไพ่4ใบแล้วกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ พลังงาน4เหรียญค่ะ 4เหรียญ 4ไม้ด้วย 4เหรียญแล้วยัง4ไม้อีกเลข4มาตึมเลยนะคะ พลังงาน4เหรียญ 4ไม้ 2ถ้วย The Sun ไพ่เหรียญ ไพ่ถ้วย ไพ่ The Sun ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำออกมา เลข4ชัดมาก เลข4 เลข2 แล้วก็เลข1 เลข9 เลขมาแค่นี้นะคะ 1 2 4 9 ความในใจที่เขาอยากพูดอยากบอกคุณคือ ตั้งแต่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขา คุณเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้มันน่าอยู่มากๆเลย คุณเป็นพลังงานบวก บวกด้วยพลังงานแบบไฟลุกอะค่ะ หวงคุณจังเลยค่ะ เขาหวงคุณมากๆเลย Two of Cups 4เหรียญนะคะ 4ถ้วย เขาอยากให้คุณรู้ว่าที่สุดแล้วของความสัมพันธ์คือมันต้องให้และรับที่เท่ากัน แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าไม่เป็นไรเลย ถ้าเขาจะให้คุณมากกว่า อยากสร้างบ้าน อยากมอบความสุข อยากให้เงินคุณ อยากเปย์ แต่ว่าคุณเนี่ยช่วยเป็นว่าที่ภรรยาสามี คนที่อยู่ข้างๆเขาตลอดไปได้ไหมนะคะ มันเป็นสภาวะที่เหมือนแบบเธอไม่เข้าใจหรอกว่าฉันเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าฉันอยากจะหยุดตรงนี้ที่ใคร หรือฉันไม่เข้าใจพลังงาน Soulmate Twin Flame ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าคู่แท้บนโลกนี้มันมีอยู่จริง จนได้มาพบคุณได้มาเจอคุณ มี passion มี moment ร่วมกัน ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ยอมค่ะ ไม่หือไม่อือ ไม่มีข้อโต้แย้งนะคะ ไม่รู้ว่าคำว่ารักของเขาเนี่ยมันพูดได้แค่ไหน ถ้าหากว่าคุณถามเขาว่าคุณเนี่ย เขาเนี่ยรักคุณแค่ไหนนะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่ารักเท่าฟ้า รักเท่าจักรวาล รักเท่าดวงอาทิตย์พระจันทร์ ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขารักคุณให้มันสุดให้มันสิ้นลมหายใจจนหมดวาระของเขาเลยได้ไหม อยากอยู่กับคุณจับมือกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ 4ถ้วย 2ถ้วย อยากจับมือดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่า ตะบันน้ำกินไปเลยได้ไหมจ๊ะ แก่ไปด้วยกันนะ ฉันเนี่ยจะคอยแบบปฏิบัติพัดวีนะคะ ความเป็นเดอะซันของคุณน่ะ คุณเก่ง คุณรวย คุณสวย คุณหล่อ คุณน่ะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว เขารู้ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำ ปลื้มชื่นชม มันเป็นความรักที่แบบ อุ๊ย แค่นั่งมอง เชยชม ดูคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางชีวิตจริงหรือแพลตฟอร์มโซเชียล มันเป็นความปลื้มที่แบบ อยากจะอวด อยากจะบอกให้ใครรู้ว่า คุณเนี่ยเป็นแฟน เป็นที่รัก เป็นว่าที่ภรรยาสามีในอนาคตเขานะคะ แต่ด้วยความเซ็กซี่น่ารักเร้าใจของคุณน่ะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีสภาวะของการหึงหวงห่วงแคร์ อยากเก็บไว้เชยชมแต่เพียงผู้เดียว เขาอยากถามคุณว่า คุณเบื่อหรือเปล่า เขาเยอะกับคุณน่ะ ไพ่สี่ถ้วยมันเป็นไพ่แบบเบื่อนิดๆนะ คุณเบื่อหรือเปล่าที่เขาเยอะกับคุณ เขาหึงเขาหวงเจ้ากี้เจ้าการ อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ คอยเช็ค3เวลาหลังอาหาร คอยเปิดกล้องถามไถ่นู่นนี่นั่น บางครั้งนะคะ รู้ตัวว่าทำแบบ วุ่นวาย วุ่นวายกับชีวิตคุณมากเกินไปเขารู้ แต่ว่า ก็เขารักอะค่ะ ก็มันรักอะ เลยเจาะแจ๊ะ เยอะ ดูแบบรุงรังไปหมด บางทีความเป็นเดอะซัน คุณอาจจะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวปราดเปรื่อง บางทีเวลาที่เขาพูดอะไรมาคุณก็เหมือนแบบฟังแต่ไม่ได้ตอบโต้ คุณไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่า คุณกับเขาอาจจะคบกันมา4สัปดาห์4เดือน บางคนนานมาก4ปี รู้จักกันมาเป็น4เดือน4ปี เขาอยากบอกว่า <coughs> วันนั้นวันแรก จนถึงวันนี้ ชอบคุณยังไง ปิ๊งคุณยังไง ปลื้มชื่นชมคุณยังไง เขาก็รู้สึกเหมือนเดิม คุณน่ารักแสนดีใจดี คุณอาจจะเป็นคนใจดีสายเปย์ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปัน ชอบให้นั่นให้นี่ คอยใส่ใจ สารทุกข์สุขดิบ อาหารการกินสุขภาพเสื้อผ้าหน้าผม คุณเป็นเหมือนแบบทุกสิ่งอย่างที่เขาต้องการนะคะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณคือ นี่เราจะเล่าให้เธอฟัง เธอรู้หรือเปล่าว่าคนรอบข้างเราอ่ะ อิจฉาเรานะที่มีเธอเป็นแฟน เพื่อนเราอ่ะอยากได้แบบเธออ่ะ เธอมีเพื่อนที่นิสัยเหมือนเธอหรือแบบว่า โสดๆหรือเปล่า ติดต่อให้เพื่อนเราหน่อยสิ คือทุกคนแบบอยากมีแฟนแบบคุณ อยากคบคนแบบคุณนะคะ คนรอบข้างเขาอะ คล้ายๆว่า ชมว่าเขาอะมีบุญมีบารมีนะ ที่ได้มาเจอ ได้มารู้จักเดอะซันอย่างคุณ คุณกับเขาจะเกิดราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีธาตุดินธาตุน้ำออกมา <coughs> เลข4ราศีเมษ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันอังคาร นะคะ Two of Cups ธาตุน้ำ วันจันทร์วันพฤหัสได้ พลังงานของคนคนนี้ รักคุณสุดหัวใจ รักคุณหมดหัวใจ ไม่เหลือพื้นที่ให้ใครใดแล้วนะคะ ยอมก็คุณ อะไรก็เกิดแต่กับคุณ เขาไม่อยากจะเชื่อ ว่าเขาจะรักใครหรือว่ายอมใครตื้อยื้อ วอแว <coughs> หรือว่าดูเยอะกับใครได้ขนาดนี้นะคะ ทุกสิ่งอย่างที่พยายามที่จะประเคนทุ่มเททำหรือว่า อยากจะอยู่ใกล้ๆ สมมุติว่าคุณแบบหยุดเสาร์อาทิตย์ บางทีคุณก็แบบอยากจะมีเวลาส่วนตัว กวาดบ้านถูบ้าน เข้าสปาทำสวย แต่ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็จะแบบหาเวลาย่องมาหลอยมามาอยู่กับคุณ บางทีคุณก็อยากมีโลกส่วนตัว เขารู้หมดเลยค่ะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ให้เรานั่งอยู่ตรงไหนของบ้านก็ได้ ให้เรามองเธอเดินไปมาดุกดิก เราตัดหญ้าล้างห้องน้ำ กวาดบ้านถูบ้านให้เธอก็ได้ ขอให้เราได้อยู่ใกล้ๆเธอนะคะ คุณงดงามเหลือเกิน เขามองว่าคุณคือ ของขวัญจากจักรวาล คุณคือ Soulmate Twin Flame ไพ่ Two of Cups มือที่ฉันจับเธอไว้แน่นๆ เวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนอยู่ในที่สาธารณะ นั่นหมายความว่าฉันชัดเจน ฉันมั่นใจ ฉันอยากประกาศ ให้คนรู้ว่าเนี่ยฉันเป็นเจ้าของเธอ ฉันเป็นแฟนเธอ ฉันเป็นคนที่รักเธอ สายตาหลายสายตาที่มองมาที่คุณกับเขา มันมีแววตาแบบ อิจฉาเขาว่าได้ชมได้ควงคุณ คุณสวย คุณน่ารัก เขาก็ยิ่งแบบโอ้เปลี่ยนจากจับมือเป็นโอบเอวโอบไหล่นะคะ มีเดอะซันประดับบารมีเป็นคู่บุญคู่บารมี ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว ชีวิตมันถูกเติมเต็ม ความในใจที่เขาอยากบอกคุณคือ ชีวิตเขาถูกเติมเต็มด้วยความรัก การให้เสน่หามันอบอวล พอแล้ว มันแบบมันสุขใจอะค่ะนะคะ ถ้าหากว่าวันหนึ่งเขาพร้อมหรือว่าแบบคุณพร้อม เขาอยากให้คุณกับเขาเนี่ยทำอะไรให้มันถูกต้องเป็นเรื่องเป็นราว แต่งงานมั่นหมาย ย้ายบ้าน ย้ายหอ ย้ายคอนโดมาอยู่ด้วยกันได้ไหม คือเหมือนแบบ สี่เหรียญ สี่ถ้วย <coughs> เราจับมือสร้างอนาคตไปด้วยกันนะ อย่าปล่อยมือกันนะ อย่าทิ้งกันนะ ถ้าวันหนึ่งคุณเติบโตร่ำรวย หรือวันหนึ่งเขาเติบโตร่ำรวย ไปต่อด้วยกันนะ รวยไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรักหรือความแบบศีลเสมอกัน เขาคิดว่า <coughs> สิ่งที่เขาขาดคุณมาเติมเต็มให้พอดีเป๊ะเลย ไม่ล้นไม่น้อยไม่มากไป แล้วเขาก็หวังว่าสิ่งที่คุณแบบขาด เขาก็เติมเต็มให้คุณเช่นกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบโปรไฟล์ดีอะหรืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งแบบบ้านรวย ฐานะการงานการเงินดี หรืออายุมากกว่า 10 ปีบวกบวกบวก <coughs> เขาเลยรู้สึกว่าไม่ว่าเธอจะมองเรายังไง ดีเลิศเลอ perfect หรือเธอเลิศเลอ perfect สุดท้ายมันก็ลงตัว คือเหมือนแบบจะรวยไปเพื่ออะไร จะหล่อจะสวยไปเพื่ออะไร ถ้าไม่มีคุณอยู่ข้างๆ เขาปิดหูปิดตาไม่มองใครเลย ทุกๆครั้งที่ต้องแยกต้องพรากต้องห่างจากคุณ ความเสน่หา ความวาบหวิวสยิวกิ้ว ความว้อน ความนิด ความต้องการ คุณรู้ไหม รูปที่เคยถ่ายด้วยกัน หรือรูปที่คุณเคยส่งให้เขา ถ้ามันเป็นแบบติดเรท X นิดๆน่ะ เขาดูแล้วเขาแบบว่าฟินมากเลยนะ หรือบางทีเขาอาจจะแอบถ่ายคลิปถ่ายอะไรคุณไว้อะ พอเปิดดูแล้วมันแบบว่าจรรโลงอารมณ์เขามากเลยนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบดึงดังปึงปังหรือมีสภาวะของการแบบหื่นเฮื่อนกระหือรือกับใคร คุณเท่านั้นน่ะ คุณเพียงผู้เดียวที่ทำให้เขาแบบว่าครบจบที่คุณเลยนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมองว่าแบบ เดี๋ยวก็มาหา เดี๋ยวก็มาหา เดี๋ยวก็แตะอ่าง เดี๋ยวก็กอด เดี๋ยวก็หอม เดี๋ยวก็ฟัดนู่นนี่นั่น บ้ากาม เขาอยากจะบอกว่าก็มันเกิดแต่กับคุณน่ะ กับคนอื่นเขาเฉยๆอะ ดูไม่มีอะไร เฉยๆ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นวูบวาบ มีพลังงานไฟฟ้าสถิต แต่กับคุณน่ะ แค่อยู่ใกล้ก็อุ๊ย ควบคุมมือไม่ได้อะ มือก็จะแบบเลื้อยเป็นปลาหมึกเลยนะคะ <laughs> เลื้อยเป็นปลาดุดกระจกเลย ก็คุณน่ารัก คุณเซ็กซี่ เวลาที่คุณแบบเผลอๆ เขาอาจจะถ่ายด้านหลัง ด้านหน้า เวลาคุณหลับก็อาจจะถ่ายแบบรูปคุณอะไรเงี้ย เขาชอบดูค่ะ มันเพลิน มันแบบ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่หุ่นหน้าฟัด หุ่นหมี หรือหุ่นดี ก้นสวย เอวคอด อกอึ๋ม ผิวดี เขาชอบเวลาที่มอง เขารู้สึกภูมิใจ ยิ่งถ้าคุณไม่ได้ทำศัลยกรรมนะ แบบโอ้ คุณเนี่ยเป๊ะมากเลยในสายตาเขานะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อยากบอกว่า ตั้งแต่วันที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเธอมาให้ฉัน ฉันรู้สึกโชคดีเหมือนถูกรางวัลที่1เลย คนอะไร ความเป็นเดอะซันน่ะ เป๊ะทุกสิ่งทุกเรื่อง รูปร่างหน้าตา หน้าที่การงาน การใช้ชีวิต หรือมีชื่อเสียง บางคนคุณอาจจะมีผู้ติดตามมากมาย ไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่เขาได้ควง ได้มี passion ได้นัวเนียเนี่ยจะฮอตขนาดนี้นะคะ ไพ่ The Sun บวก Two of Cups อะ ความฮอตช่วงแรกๆที่เขาแบบว้าวุ่นหรือว่าจีบคุณแรกๆอะ เขาคงแบบว่าเช้าถึงเย็นถึงอะ ประมาณว่าแค่ได้กลิ่นคุณ ได้โดนตัวคุณ ได้โดนแบบว่า ได้เดินตามเงาคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแบบ อุ๊ย ภูมิใจจังเลย ภูมิใจจังเลย คุณเป็นความภูมิใจของเขา ความในใจที่เขาอยากบอกคุณคือ เธอรู้ไหม ฉันรักเธอมากเลย ไม่มีใครที่จะได้หัวใจได้ความรัก เธอเอาไปหมดเลย ทั้งใจ ทั้งจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์ ร่างกายที่เขาแบบฟิตมาทั้งชีวิตปึงปังดึงดังสวย มีแค่หมอศัลยกรรมเท่านั้นแหละที่ได้โดนตัวเขาอะ นอกนั้นก็มีแค่คุณนะคะที่แบบได้ครอบครองทุกอนู 32 อวัยวะของเขาคุณได้ครอบครองมันไปหมดแล้วนะคะ ว้าว น่ารัก เขามีความเหมือนแบบ ชอบมอง ชอบแบบแทะโลม ชอบทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เธอเราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะ เธอแบบว่าเลิกหมกมุ่นกับเราสักที เขาก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้ อย่าดื้ออย่าดื้อ มานี่มา มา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  คือแบบ เขาเสพติดคุณนะคะ คุณยั่วยวน คุณดึงดูด คุณเซ็กซี่ เขาเสพติดคุณ คุณอาจจะคิดว่าแบบ อุ๊ย ก็ปกติธรรมดา คนอื่นไม่เห็นเป็น ทำไมเป็นเขาถึงได้บ้าคลั่งอะไรขนาดนี้ เอาตรงๆ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเกิดแต่กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รูปภาพ คลิป เสียง โทรศัพท์ หรือตัวเป็นๆ ทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดเลยนะคะ Two of Cups รักจนไม่รู้จะรักยังไง อยากแต่งงาน มีครอบครัวสร้างอนาคตไปด้วยกันกับคุณ หึงหวงห่วง บางครั้งเขาถามตัวเองเหมือนกันว่า คุณก็ไม่ได้เจ้าชู้ ไม่ได้มีใครเข้ามา ทำไมต้องหึงหวงห่วงขนาดนั้นเนี่ย เขาก็งงเหมือนกันค่ะ อยากจะกกกอดคุณไว้ตลอดเวลาเหมือนไข่ในหิน ถ้าหากว่าออกไปข้างนอกบ้านไป ที่สาธารณะไหนกับคุณนะ ก็อยากจะโอบ อยากจะแบบว่าตัวติดคุณตลอดเวลา เราเป็นปาตั้งโกตะเกียบนะ เป็นช้อนเป็นส้อม เราจะต้องไปกันเป็นคู่ เราจะไม่แยกไม่พรากจากกัน โอ้โห คุณคบกับใครคะ น่ารักจังเลยอะ ลึกซึ้งโรแมนติกมากนะคะ <coughs> ปีนักษัตรตัวเล็กๆเลยค่ะ ปีชวด ปีชวด ปีกระต่าย ปีละกา ปีมะเสงนะคะ ปีวอกได้ วอกก็ไม่ตัวใหญ่เนาะ ลิงตัวเล็กๆ อะไรเงี้ย เลข2นะคะ เลข2 19 เลข4 เลขมาแค่นี้ ตัวอักษรย่อนะ กอไก่ บอใบไม้ กอไก่ บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ฟอฟัน พอพาน รอเรือ รอริง วอแหวน นอหนู สอเสือ นะคะ แล้วก็มีตัวฮอนกฮูก ชื่อนามสกุลคุณกับเขานะคะ นางฟ้าหวังว่าความรู้สึกของคนคนนี้ ความในใจของคนคนนี้ที่ให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่บอกคุณนั้น มันจะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกซาบซ่าน ลึกซึ้งตรึงใจ อยากจะโทรหาทักหาหรือว่าส่งข้อความไปเรียกเขามา ที่รักคิดถึงไม่ไหวอะ พรุ่งนี้มาหาหน่อยสิ พาไปกินข้าวเดินหนัง ดูหนังฟังเพลงหน่อย ฟังนางฟ้าแล้วเราก็หื่นเหมือนกันไม่ใช่แค่เธอหื่นหรอก อารมณ์มันแบบว่าอารมณ์มันได้นะคะ บรรยากาศมันใช่ เขารักคุณค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ